มาให้ทัน 6 โมงเช้านะจ๊ะ ใครที่มีศรัทธาจะถวายข้าวต้มข้าวยาคูตอนเช้า หรืออยากจะถวายตอนเช้าก็ 6 โมง 6 โมงเช้า ได้จัดภัตตาหารข้าวต้มหรืออะไรก็ตาม ที่เห็นว่าเราจะมาร่วมในการถวายในภาคเช้าก็คือ 6 โมงเช้า ใส่บาตรพระสงฆ์ ใส่บาตรพระสงฆ์ที่มาประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม มาร่วมโครงการ มาอยู่ปฏิบัติในโครงการธุดงค์ธรรมภาวะผู้นำคณะสงฆ์อำเภอบ้านไผ่ ในครั้งนี้ประมาณ 100 รูปนะ 100 รูป ญาติโยมอยากจะใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งนะ ก็นำมาก็ได้นะโยมนะ นำข้าวสารมาใส่นั่น จตุปัจจัยตามกำลังที่เราสามารถจะใส่พระสงฆ์ได้นะ จะใส่พระสงฆ์ได้ พรุ่งนี้เวลา 8 นาฬิกา 8 โมงเช้า 9 โมงเช้านี่แหละ ไม่ประมาณนี้ คนก็กล้ามาที่จะดูแล บางคนก็ไม่กล้ามา เพราะว่าเป็นป่าช้านะครับ เป็นป่าช้า ปักกลดตรงนี้ ปักใจลงตรงนี้ แล้วก็ปักอะไรลงตรงนี้ ในที่สุดก็ได้พัฒนาเป็นวัดมาเรื่อยๆ แต่ยังไม่ได้เป็นวัดนะโยมนะ แต่ปีนี้โอกาสดีและโชคดี ทราบว่าได้ดำเนินการขอสร้างวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้อนุญาตให้สร้างวัดแล้ว เมื่อสร้างเสร็จสักอย่างหนึ่งแล้วก็จะได้ขอตั้งวัดสืบต่อไป เป็นวัดถูกต้องตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ และก็ถูกต้องมีศักดิ์และสิทธิ์เท่าเทียมกันกับวัดอื่นๆ สืบต่อไป ตอนนี้ยังไม่มีศักดิ์และสิทธิ์นะ ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส เดี๋ยวนี้ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสนะ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลที่พักสงฆ์แห่งนี้นะ เป็นผู้ดูแลเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ถึงแม้จะเป็นผู้ดูแล ญาติโยมทั้งหลายก็เข้าใจว่าตรงนี้คือวัดนะ แต่ก็คือวัดนั่นแหละ ตามพฤตินัยนะ แต่ตามทางกฎหมายแล้วยังไม่เป็นวัด
เอาน้ำมาถวายนะคะ
นิมนต์นะครับ นิมนต์ นิมนต์ เดี๋ยวสักครู่จะได้รับฟังความรู้
เป็นน้ำอะไรคะ
น้ำกระเจี๊ยบ เชิญเลยครับ เชิญชิมเลยครับผม
ไม่ต้องถวาย ถวายพระค่ะ ถวาย
แล้ว
น้ำกระเจี๊ยบ
ค่อยทำวัตรสวดมนต์กันต่อไปนะครับ หันหน้า